เมื่อวันก็จะมาแก้การจอเป็นเส้นเป็นเส้นทั้งเทิงหลายเส้นเลยเห็นไ่มเส้นรบกวนโทรภาพมีเส้นรบกวนอยู่หน้าจอเป็นยี่ห้อซัมซุงซัมซุงรุ่นเกา่าละจอสลิม เป็นโจรสลิมอันนี้มันรุ่นเพิ่น cs สองเก้าเซีด้านหลังมันไข่ฟ้าออกมาก,ก็ประโฏว่าขี้ฝุ่นทั้งไงมึงมุมเต็มเลยเครื่อ,องนี้คือสีทนทานหลายปีบ่ได้แก่จักเถื่อคอยก็ได้เปล่าฝุ่นห่มห้อยสะอาดงามตา ก็จะมาซอกเบิงตัวที่มันเสื่อมที่จริงอาการนี้สร้างวันสอมประจำมันเกิดจากคอนเนเซอร์ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เสื่อมคาลงหรือว่าคามันลุดมันเลยเป็นเส้นค่อยก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลย ไงผพนขึ้นมามันก็นอยู่ตำแหน่งนี้<ป>ก็สิเปลี่ยนตัวไม่เลยบทหาวัดไฟถ้าวัดไฟจุนนี้มันก็จะตกลงเล็กหน่อยเพราะว่าคอนเดนเซอร์มันเสียม ขาพับขาไว้มันก็เลยวา่าจูดออกยากเนี่ยก็กระิดึงจากทางก้องออกมาตอนนี้ก็ดึงออกมาหฮมห้อยละค่าเต็มของมันเลยมันลอยไมโคร,รก็กระจะมาวาดเบ่งมันเหลือจากไมโคร ห้าส bon. bon. ิบโวลต์ไมโครห้าสิบโวลต์ an. An ัดเบิงก็ได้แต่ห้าสิบไมโครห้าสิบไมโครฟลัดถือว่าลุดคาลงเค่งหนึ่งอันนี้มันอันใหม่ที่ว่าเสียมาเปลี่ยนขนาดจะน้อยลงกว่าเก่าแต่ว่าคาไมโครเท่ากันโวลต์เท่ากัน ก็จะมาแทกเบิงแทกเบิง้งคาเต็มมันถึงจะซื้อมาใหม่ก็ต้องได้แทกเพื่อความหับประกันก็ได้ร้อยไมโครเต็มอันนี้เป็นคาเต็มของมันค่อยกาจะใส่เข้าไปตำแหน่งเก่ามันเอาออกจากบนใดก็ใส่บนนั่นมันอวยเบือเบ้องลบเบื้อง บวกไปทั้งใดก็ใส้ไปตามท่าเก่ามันใส่เข้าไปแล้วก็ปีนแผ่นจอดขาปีนแผ่นงายขึ้นมากก็จอดขาเห่มห้อยขาส่วนเกินมันยาวกับตัดทิมก็ใส่ไปเห่มห้อย ปินด้านหนามันออกมาก็เห็นว่าเส้นมันหายไปแล้วหายไปเบิดทุกเส้นเลยโบมีโบมีแล้วเส้นเส้นหลบกวนค่อยการจะต่อสายเอวี v เข้าลองเบิงตอนนี้ก็ต่อสายเอวี v เข้าไปเอยมห้อยปึ่งภาพกับงามชัดเจนดีโบมีเส้นหลบกวน ตอนนานนี้มีเส้นรบกวนหลายเส้นทางด้านถึงเต็มเลยตอนนี้กระเบิงได้ละ